Wiora Clinic สวัสดีค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะกำลังมีปัญหากวนใจเกี่ยวกับผิวหน้าหมองคล้ำไม่สดใส มีฝ้ากระจุดด่างดำ รอยดำรอยแดงนะคะส่องกระจกทีไรก็ลดทอนความมั่นใจลงไปทุกทีนะคะ ก็อาจจะกำลังมองหาตัวช่วยดีๆในคลินิกนะคะ ที่จะทำให้ความมั่นใจเนี่ยกลับมา วันนี้นะคะทาง Wiora Clinic มีตัวช่วยเด็ดๆมาแนะนำค่ะ ก็คือ Alpha Arbutin นะคะ เป็นสูตรเข้มข้น ที่จะช่วยลดเม็ดสีเมลานินให้จางลงนะคะทำให้ผิวหน้าแลดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น รอยดำรอยแดงจางลง ฝ้ากระจุดด่างดำเลือนหายไปนะคะ ก็ตัวนี้ค่ะเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ แต่ถ้าจะให้หน้าเป๊ะปังยิ่งขึ้นจึ้งกว่าเดิมนะคะ จะต้องฉีดอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องตามที่คุณหมอให้คำแนะนำนะคะ ก็ราคาไม่แรงด้วยค่ะ ตัวนี้ที่สำคัญนะคะ ปลอดภัยมีอย.รับรองแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างรู้สึกว่าผิวหน้าดีขึ้นมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะผิวหน้าดีขึ้นมากเลยค่ะตอนนี้
แล้วก็รู้สึกเป็นไงบ้างคะความรู้สึกของเรา
ความรู้สึกใช่ไหมคะตอนนี้ก็จากฝ้าที่เรามีตรงโหนกเนี่ยค่ะหลายเหมือนประมาณว่าเข้มใช่ไหมคะเออตอนนี้ก็จางลงมากเลยค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
อ่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สามค่ะ
พูดถึงผลลัพธ์ออกมาได้ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าตัว
ใช่ค่ะ
Arbutin ของเราอะค่ะเป็นสูตรเข้มข้น ซึ่งมันมีหน้าที่ช่วยในลดของลดเม็ดสีได้ดีมากเลยนะคะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยบริเวณโหนกแก้มของคุณพี่อะค่ะ ค่อนข้างชัด ตอนนี้ดีขึ้นมาก ซึ่งเราก็แบบประทับใจมากเลยค่ะ ก็คุณลูกค้าตอนนี้ค่ะ คุณหมอแบบตอนที่ฉีดอะค่ะ คุณหมอเป็นไงบ้าง
ค่ะคุณหมอก็มือเบามากค่ะฉีดแล้วไม่เจ็บเลยให้คำปรึกษาที่ดีมากแล้วก็แบบพูดเพราะค่ะค่ะพอใจมากค่ะเพื่อนๆก็ทักกันทุกคนเลยค่ะว่าหน้าใสขึ้นค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ